วันนี้ไปกดสั่งซื้อไม้ประดับมาหลายต้นเลยครับ ซึ่งเป็นราชาแห่งไม้ใบ สุดยอดแห่งพันไม้มงคลครับ อันที่จริงก็ไม่ได้นึกถึงเกี่ยวกับความเป็นมงคลใดๆหรอกครับ เพราะการปลูกต้นไม้สวยๆประดับบ้านไว้น่ะ มันก็เกิดความเป็นมงคลอยู่แล้วล่ะครับ อยากปลูกอีกหลายอย่างเลยครับ แต่ก็ต้องดูพื้นที่ในการตั้งวางให้เหมาะสม ดินปลูกที่ครูใช้เนี่ยครูจะใช้ดินใบก้ามปูเป็นหลักครับ แต่ก็เอามาปรุงเพิ่ม โดยการเติมปุ๋ยหมักลงไป และที่สำคัญก็เติมแกลบดิบหรือแกลบดำก็ได้ครับลงไป เพื่อช่วยให้ดินโปร่งระบายน้ำได้ดี เรื่องของดินปลูกเรื่องของการปรุงดินครูอธิบายให้ดูหลายคลิปแล้วนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่อยากหาความรู้เพิ่มเติม ย้อนกลับไปดูคลิปครูได้นะครับไหนๆก็ซื้อต้นไม้สวยๆมาแล้ว ก็ต้องหากระถางสวยๆมาใช้ด้วยครับและนี่ก็เป็นกระถางเบลล่ามินิมอลราคาไม่แพงเลยสั่งมาเยอะเลยครับเขาจะแยกชิ้นมานะครับตัวกระถางส่วนหนึ่งฐานรองส่วนหนึ่งเพื่อให้ง่ายต่อการขนส่งครับ
ด้วย แบบนี้ แล้วก็จะมีตัว รอง
ส่วนฐานล่างก็จะทำหน้าที่เหมือนจานรองนะครับเราก็แค่เอามาประกอบเอง
ลอง
ดังนั้นเวลารดน้ำไปก็ไม่ต้องกลัวน้ำจะล้นออกมาครับ ถ้าสนใจเดี๋ยวครูปักตะกร้าไว้ให้นะครับ นี่ครับ วิธีประกอบร่างก็ประกอบกันแค่นี้แหละครับ ตรงส่วนฐานก็จะมีวาล์วระบายน้ำสามารถหมุนระบายน้ำออกได้ครับ ที่ก้นกระถางส่วนในก็จะมีรูระบายน้ำอยู่ด้วยครับ ครูจะใส่ใยมะพร้าวรองก้นกระถางไว้ด้วยครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องหาใส่นะครับ เติมดินลงไปก่อนประมาณสัก3 ใน 4ของกระถาง ตรงนี้ครูจะขอเตรียมไว้สัก6กระถางก่อนเลยนะครับ และนี่ครับเป็นบรรดาไม้มงคลทั้งหลายที่ครูได้ไปซื้อมาต้นนี้เป็นอัญมณีขาวเสริมความก้าวหน้าและสติปัญญา และนี่อัญมณีแดงการงานรุ่งเรืองโชคลาภความสำเร็จ ต้นลักกี้ไม้มงคลเสริมดวงชะตา ต้นนี้ต้นประกายทอง ต้นนี้ต้นมีมากรวยมากชื่อดีนะครับ เสริมโชคลาภและความร่ำรวย แต่ตอนนี้ใบนางหักแล้ว ส่วนต้นนี้น่าจะเป็นรวยล้นฟ้าเขียว ถ้าเรียกชื่อผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับสำหรับต้นนี้รากเดินดีเลย รากทะลุออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะลงต้นนี้ก่อนเลยนะครับอโกลนีมาเนี่ยปลูกง่ายเจริญเติบโตง่ายครับวางลงกึ่งกลางกระถางแล้วดินปลูกใส่ไปรอบๆ กระถางนี้ดินน้อยไปหน่อยขอเติมอีกนิดนึงนะครับพอวางแล้วก็เติมดินให้เต็มเลยครับพอดินเต็มกระถางแล้วก็กดตรงขอบกระถางให้แน่นครับแต่ส่วนตรงกลางไม่ต้องกดนะครับแค่นี้เองง่ายๆครับเสร็จแล้วหนึ่งต่อไปเลยนะครับแล้วเราก็ใช้วิธีการเดียวกันนี้กับทุกต้นเลยครับอโกลนีมาเนี่ยมีการปรับปรุงสายพันธุ์ให้มีความหลากหลาย เท่าที่พบตอนนี้มีมากกว่า 40 สายพันธุ์แล้วครับ เหตุที่ถือว่าเป็นไม้มงคล เพราะมีรากศัพท์ของชื่อที่เป็นมงคลคำว่าอะโกลสมาจากภาษากรีกครับ แปลว่าแสงสว่าง หรือความสดใสคำว่าเนมาแปลว่าเส้นใยบางๆ หรือเกลียว การตั้งชื่อในภาษาไทยก็สื่อถึงความเป็นมงคลครับ มีความหมายทางโชคลาภ ความเจริญรุ่งเรือง ความมั่งคั่งบริบูรณ์ ความรักใคร่ปรองดองของคนในครอบครัว และการเสริมความมั่นคงต่างๆ และทั้ง 6 ต้นตรงนี้ก็ชื่อเป็นมงคลทุกต้นเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าครูไม่มีความสันทัดเรื่องไม้มงคลเลยนะครับ แต่ครูก็เป็นคนน้ำพร่องแก้วนะครับ ใครมีข้อแนะนำใดๆ ยินดีรับคำแนะนำทุกข้อเลยนะครับ และขอบคุณล่วงหน้าที่ให้เกียรติแนะนำครับ ในเรื่องของความเชื่อครูเชื่ออย่างมีเหตุผลตรงที่ว่า การปลูก การตั้งวาง ชื่อก็ดี การเจริญเติบโตของต้นไม้ คนดูแลก็จะมีจิตใจสงบ มีสมาธิก็ช่วยสร้างมงคลให้ชีวิตได้ครับ การปลูกต้นไม้ไม่ใช่แต่เรื่องการปลูกครับ มันต้องอยู่ที่การเอาใจใส่ดูแล ซึ่งเป็นการปลูกอุปนิสัยใจคอของเราครับ สืบเนื่องไปถึงการทำงานเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงชีพ หรือการใช้ชีวิตประจำวัน ความมงคลมันก็อยู่กับตัวเราครับอ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องการปลูกบ้าง ไม้ใบตระกูลอโกลนีมาเนี่ยชอบแสงประมาณ 50% เท่านั้นนะครับ ส่วนดินก็เป็นดินร่วนระบายน้ำได้ดี เพราะถ้าเกิดระบายน้ำได้ไม่ดี ปัญหาต่อมาก็คือโรครากเน่าครับ ในกระบวนการปลูกที่ครูแนะนำให้กดเฉพาะขอบกระถาง ก็เพราะว่าถ้ากดตรงกลางกระถาง อาจทำให้รากกระทบกระเทือนได้ครับ การขยายพันธุ์อโกลนีมาก็ใช้วิธีแบบบ้านๆเลยนะครับ คืออาศัยการแตกหน่อออกมาใหม่ เมื่ออโกลนีมาแตกหน่อจนเต็มกระถางแล้ว ก็ควรจะแยกออกจากต้นแม่นะครับ มันจะส่งผลถึงการเจริญเติบโตของต้นแม่ด้วยครับ ซึ่งอโกลนีมาเนี่ยขยายพันธุ์แตกหน่อได้เร็วมากครับ ส่วนเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์ อันนั้นก็ให้นักวิชาการเข้าเอาเข้าห้องแลบแล้วไปดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนาสายพันธุ์เองดีกว่าครับ ส่วนของที่บ้านเราเมื่อลงปลูกแล้วก็หาที่ตั้งให้เหมาะสม เห็นหรือยังครับว่ามันเกิดการเป็นมงคลได้ยังไง สวยงามเลยใช่ไหมครับ บ้านดูดีมีมงคล คนที่อยู่อาศัยในบ้านก็มีมงคลด้วยแหละครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ไปหาปลูกกันนะครับ ยังมีอีกหลายสายพันธุ์ให้เลือกอีกหลายสายพันธุ์เลย การดูแลอโกลนีมาก็ง่ายครับ ให้น้ำวันละครั้งก็เพียงพอ แต่ละครั้งก็อย่าให้มากเกินจนท่วมขัง ขอให้เพื่อนๆเฝ้าดูแลการเจริญเติบโตของต้นไม้อย่างมีความสุขนะครับ